สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูbun cha นะคะ เมนูอาหารเวียดนาม เนื้อสับค่ะ เราจะทำการหมักเนื้อก่อนนะคะ เนื้อสับเราก็จะใส่เกลือ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกไทยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน แล้วตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลค่ะ แล้วก็เป็นตะไคร้สับค่ะ หอมซอย กระเทียมสับค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เราจะทำการปั้นเป็นก้อน แล้วเราก็จะหมักไว้นะคะ อย่างน้อยสัก3 ชั่วโมง หรือทำกลางคืนแล้วพรุ่งนี้มาก็ค่อยมาทอดก็ได้ค่ะ มาย่างก็ได้ แล้วเราก็จะทำการปั้นนะคะ ก้อนไม่ต้องใหญ่มากค่ะ ให้ได้ประมาณขนาดนี้ อันนี้สำหรับ2ที่นะคะ สำหรับ2เสิร์ฟ สูตรหนึ่งจะได้ประมาณ7ก้อนนะคะ ถ้าปั้นขนาดนี้จะได้7ก้อน แล้วหลังจากนั้นเราก็นำไปพักไว้ แล้วทีนี้ พอครบเวลา เราก็มาทำการนาบบนกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงกระทะลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วเราก็นำเนื้อส่วนที่เราหมักไว้ค่ะ มานาบบนกระทะ เหมือนจี่อะค่ะ จี่บนกระทะ ทีนี้ในส่วนของน้ำซอสนะคะ น้ำปลา แล้วหลังจากนั้นใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่น้ำมะนาว แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ พริกกับกระเทียมสับนะคะ น้ำตาลด้วยค่ะ คนผสมให้เข้ากัน เราก็จะได้เป็นน้ำซอส สไตล์เวียดนามนะคะ ทีนี้เราก็จะนำขนมจีน เส้นขนมจีน แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ก็จะมีผักสลัด แครอทซอย ผักชี ถ้าใครมีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกได้นะคะ บังเอิญว่าเอ ทำถั่วงอกไม่ทัน เพราะที่อยู่ไม่มีขาย เมืองที่อยู่ไม่มีขาย ผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ แล้วเราก็นำเนื้อที่เราจี่ไว้นะคะมาลง ใครไม่กินเนื้อใช้เป็นหมูหรือไก่ก็ได้นะคะ สามารถปรับได้ นะคะแล้วเวลากินก็ ใช้น้ำซอสนะคะ มาราดกินอร่อยมาก เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟพร้อมคู่กับซอส เวียดนามนะคะ